ในขณะที่คาสิโนยังไม่ยังไม่ถูกกฎหมายเนี่ยนะครับ เราจับบ่อนเท่าไหร่นะครับบ่อนก็ไม่เคยหมดนะครับที่ทำมาหลายสิบปีเนี่ยนะครับก็เรียกว่าจับมาก็ยังมีอยู่แต่ว่าอาจจะลดลงอาจจะเกรงกลัวมากขึ้นนะครับแทนที่แบบจะอยู่ติดถนนก็อาจจะแอบไปเปิด
สถานที่แห่งนี้นะครับจัดให้มีการเล่นการพนันโดยไม่รับอนุญาต
ถ้าคุณจะเปิดระดับใหญ่ไปหน่อยถ้าจะเปิดในสิบโรงพักนี้ถ้าผู้การไม่เอามันจะเปิดได้ไหม ถ้าเกิดทั้งหมดทั้งบชนเนี่ยผู้บัญชาการคนปัจจุบันนี้เขาไม่เอาเนี่ยเปิดได้ไหม มันก็อยู่ที่หัวถ้าหัวไม่ส่ายหางมันก็ไม่ดิกนี่หลักการ
หากต้องการเปิดบ่อนการพนันสักแห่งในไทย แน่นอนว่าเงินอาจช่วยให้กิจการบ่อนยังคงอยู่ได้ และเป็นอย่างนี้มาเป็นเวลานาน
ถ้าเปิดในกรุงเทพมหานครเนี่ย ตัวหลักที่จะให้คุณให้โทษได้คือก็ต้องที่โรงพักใช่ไหม เพราะคนที่จะรับผิดชอบ ในเมื่อมีการกระทำความผิดกฎหมายหรือมีการหน่วยอื่นมาจับเนี่ยโรงพักต้องรับผิดชอบเต็มๆแต่ถามว่าโรงพักรับผิดชอบหน่วยเดียวไหมมันก็ต้องไล่ละหน้าขึ้นไป กองสืบหรืออะไรต่างๆแต่เขาก็ต้องสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องไหมดังนั้นโรงพักต้องรับเต็มๆแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัด เราต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เป็นที่หน้าที่ตำรวจอย่างเดียว มันมีหลายหน่วยงานที่สามารถจะไปจับกุมได้ นะครับ ให้คุณให้โทษได้ ก็มีฝ่ายปกครองเข้ามา อ่าดังนั้น เพราะต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ใช่ฝ่ายปกครองคืออำเภออย่างเดียวนะ ถ้าเป็นใหญ่ๆเนี่ยเผลอๆใหญ่กับอำเภอก็รู้ ถ้าต่ำก็มาลากหญ้าเนี่ย ไปถึงผู้ใหญ่บ้านกำนันเลยนะ เพราะถ้าผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาโวยวายขึ้นมาคุณก็ก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นไอ้ระบบพวกนี้มันถึงหมด ไม่ใช่ตำรวจหน่วยเดียวนี่เราพูดตรงตามหลักจริงๆนะไอ้ไอ้พื้นที่ไหนดัดจริตว่าไม่รู้เรื่องเนี่ยลองลองมามาเถียงกับผมหน่อย ใช่ไหมเพราะเรารู้หมดแหละใช่ป่ะดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันสำคัญ อย่างเช่นตอนเนี้ยผู้บัญชาการนครบาลเขาเขาไม่ให้เปิดอ่ะมันก็ปีไม่ได้อะ แต่เราต้องยอมรับว่าไอ้การพนันกับของสังคมไทยเนี่ยมันทิ้งไม่ขาดหรอก ถามนะทุกพื้นที่มีมีมันก็เล่นเล็กเล่นน้อยแล้วมันต้องแอบเล่นอยู่แล้ว แต่ถ้าคำว่าเป็นบ่อนคำว่าบ่อนเนี่ยมันต้องเป็นการเล่นการพนันที่ใหญ่ต้องมีคนเนี่ยต้องแต่ยี่สิบคนขึ้นไปที่มาเล่น ถ้าต่ำจากนั้นมันไม่ใช่บ่อน ใช่ไหมดังนั้นถ้าเกินกระบ่อนนี้ไปเกินยี่สิบคนไปจึงบ่อน นี่คือหลักการที่ที่ที่เรา จะให้เปิดถ้าถ้าถ้าจะเปิดถ้าจะเปิดมันต้องเป็นตามสเต็ปแบบนี้
อดีตนายตำรวจมือปราบนครบาลเปรียบเปรยความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจนายทุนและสินบนด้วยคำว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า สิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ประเด็นหลักโยงไปถึงโครงสร้างงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ลงไปไม่ถึงตำรวจชั้นผู้น้อย
นายก็จะเอาผลงาน เราก็จะต้องจับกุมคนร้ายก็ได้เพราะประชาชนเดือดร้อน แล้วจะไปจับยังไงเงินทองงบประมาณก็ไม่มีให้ ผู้บัญชาจะเอาเงินที่ไหนมาให้ล่ะใช่ไหมมันก็ต้อง เนี่ยมันเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแต่ถามว่าบ่อนการพนันเป็นอาชญากรไหมมันไม่ใช่นะ มันมันไม่ใช่อาชญากรร้ายแรงนะแต่มันเพียงแต่เป็นความผิด เพราะการพนันบางอย่างเนี่ยก็อนุญาตให้เล่นได้อีกใช่ไหมดังนั้นทำไมอันนั้นอนุญาตให้เล่นได้และอันนี้บอกอาชญากรล่ะ อืมใช่ไหมมันต้องต้องต้องตัวนี้ให้ได้แต่ถามว่าดีไหมที่ตำรวจไปรับเงินไม่ดี แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าระบบอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วผมถามจะแก้ยังไงก็เมื่อรัฐไม่เคยดูแลเลยงั้นเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็ต้องหาแนวข้างแนวราบหน่อยใต้ดินมาสนับสนุนไง มันต้องไปขอเขามันก็เลยผูกพันเป็นหนี้บุญคุณกัน
ส่วยหรือสินบนจากบ่อนขนาดเล็กที่มีนักเล่น สามสิบถึงหกสิบ คน จ่ายให้ทั้งหน่วยงานในพื้นที่และนอกพื้นที่ เฉลี่ยเดือนหนึ่งกว่า หนึ่งแสน บาท นี่ยังไม่นับรวมกับต้องจ่ายให้หน่วยงานอื่นๆที่แวะเวียนมาเป็นระยะ ข้อมูลนี้เด็กคุมบ่อนยืนยันว่าแทบทุกแห่งต้องกันรายได้ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในส่วนนี้
จ่ายกองปราบจ่ายท้องที่ ครับผม
จ่ายที่เราจ่ายใน ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงฮะแต่ละ
กองปราบประมาณห้าหมื่นหกหมื่นครับท้องที่ประมาณสองสามหมื่นครับ ครับผม
นอกจากนี้เราจะต้องไปจ่ายให้กับหน่วยงานอื่นอีกบ้างไหม
ก็มีบ้างครับเขาเข้ามาขอไงก็ต้องให้เขา บางทีสมมุติอีกชุดหนึ่งได้ไปแล้วอีกชุดหนึ่งยังไม่ได้ครับพี่ ครับเขาก็ไม่พอใจ
สองปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองทลายบ่อนการพนันมาทั่วประเทศ สิ่งที่พบคือความเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มนายทุนใหญ่ด้วยกันเองในรูปแบบเครือข่ายร่วมการลงทุน
ก็บางครั้งก็มีความเชื่อมโยงกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนายทุนแต่ละคนเขาก็แบ่งพื้นที่กันนะเฉพาะแต่เราเคยเห็นมีมาจอยกันบ้างก็มี นะครับอาจจะเป็นกลุ่มลูกน้องของเขานะครับลูกน้องเก่า พอคนนี้เลิกทำนะครับหรือว่าลามือไปเนี่ยแต่กลุ่มลูกน้องยังทำอยู่ก็ใช้ชื่อของของตัวเจ้าของบ่อนเดิมนั่นแหละนะครับก็เรียกชื่ออย่างนั้นหรือบางทีอาจจะมาร่วมกันกับกลุ่มใหม่ก็ได้ในบางจังหวัดเราพบนะฮะว่ามีการทำบัญชี รายจ่ายนะครับให้กับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับซึ่งในส่วนนี้ทางสำนักงานปปทนะครับที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเมื่อได้รับทราบข่าวแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับเพื่อขอบัญชีนี้นะครับเราก็ได้ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าพักหลังๆมาเนี่ยที่เราพบเนี่ยไม่มีไม่พบว่ามีการทำบัญชีเอาไว้แล้วนะครับซึ่งอาจจะเป็นการหลีกเลี่ยง
อิทธิพลเอี่ยมเชย Thai PBS รายงาน